อัพอัพอัพ เอาแม่เอาแม่ แผนกกับแก้มกับน้ำโคก คือ
ทอดมันปลาห่อไข่เค็ม
ทอดมันปลาห่อไข่เค็มนะคะ เอาซิมค่ะแม่ปู
ทอดมันปลาห่อใส่
ซิมค่ะคุณลูกไปสิซิมกับซิมค่ะอย่าแย่งกันนะคะ
ทอดมันปลาห่อ
เอา ทอดมันปลาห่อไข่เค็มแม่บักโซก
เหรอ โอ้ ทอดมันปลาห่อ
อันนี้เซียวไม่หน่อยนะคะบังคับได้ค่ะเซียวกัน แม่บักโซกมีไส้ห้องเพลงคู่กันกับ <coughs> ซื้อหยังวะ
สาว
สายันตะวันลุง
อร่อยอร่อย
แม่ของโศกมีไส้ห้องเพลงคู่กับสายันตะวันลุงเดี๋ยวจะพาไปกินข้าวต้มห่านสายันตะวันลุงโอ้ห่านโศกมีไส้
ต้ม
เขาจะไปกินฟรีเดี๋ยวเขาจะไปโฆษณาร้านนั่นแหละเขาจะไปกินฟรี
กับต้มตาลง โอ้
ให้แม่มันรับผิดชอบ ซิมเมืองไปทางไหน เขามีน้ำจงน้ำจิ้มทำไมไม่บอกแม่ด้วยแม่ปลูกเอาไปแต่ตัวเนี้ย ว่าเป็นอีกแล้วมานี่มานี่แม่นักร้องดังจังไหนจังบูจังหยังจังยาง
โบกมือให้หน่อย
มาแล้วเร็วๆนี่
มาแล้วมาแล้ว
ซิมกัน
นักร้องค่อยมาแล้ว
ให้มันแน่สูมึงก็ได้อยาขี้ที่ไร
เอาบ่ได้ขี่ที่เอามาแตกซะแม่
ไข่เค็ม
อะไรนะ
ทอดมันปลาห่อไข่เค็ม
ทอดมันป่าห่อไข่เค็มหามึง งดงามอย่างนี้ แซ่บบ่ ฮอดว่าอุดรมาเนี่ย ฮอดแล้วมันบ่
มักเสียงเพลงบางเนี่ยเอาเงินมาแจก
แลกก็ได้ตัวฝากพนักงานไปแลกก็ได้ จะให้ติ๊บนักร้องเอาเงินมาแตกหน่อยเพิ่นไหม
ยืมเงินติบนะติ
เพิ่นมีบอแม่คาร่อยนะเพิ่นไปใช้บ่ได้อันนะพี่อนุนี่เคลียร์พี่อนุนี่เคลียร์ให้นางแน่นางมีแม่คาร่อยแลกให้นางแน่
ให้เด็กไปแลกก็ได้เรียกมันมา
เดี๋ยวจังหน่อยน้องเขาก็ลงไปก่อนอีกบัดนี้เพราะท่านเขาอีกแล้วนี่โอ้ยเป็นตาหนาย เฝ้าเฝ้าแล่นไปล่มจะลุก